ก็มีวันนี้
ครับครับก็ก็ดีใจครับผมก็สิ้นสุดการรอคอยสักทีเนาะที่ผ่านมาก็ประมาณสองปีกว่าๆเนาะที่แบบอ่าเกือบสามปีที่รอมาเพราะแบบเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดต่างๆนะครับผมจนวันนี้แบบได้มีกำหนดฉายกำหนด on air แล้วก็คือวันนี้นั่นแหละวันแรก อี พีแรก
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมก็
ในที่สุดอยากใช้คำว่าในที่สุด
อืม
มากๆ เพราะว่าคืออย่างผมเป็นนักแสดงอยู่ในโปรเจกต์เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่
แล้วมันถึงในที่สุดแล้วก็แฟนๆอีกด้วยที่แบบเขารอกันมาคือที่ผ่านมาคือตั้งแต่เราประกาศทำซีรีส์เชือกป่านมา
อ่า
คือแบบว่าจะทำแล้วก็ไม่ได้ทำสักทีแบบว่าเจอปัญหานู่นนี่นั่นจนในที่สุดเห็นไหมมันก็ยังลงล็อกในที่สุดสักทีครับ
ใช่ ใช่ในที่สุด ครับผม
ก็ดีใจครับ
ตลอดระยะเวลาที่ถ่ายทำมามันใช้สองเดือนป่ะสองหรือสาม
ประมาณสามเดือนสามเดือนนิดๆใช่ครับผมก็ช่วงนั้นก็คือเราก็ทุ่มให้กับเชือกป่านอย่างเดียวแล้วก็คือถ่าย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 คิวช่วงไหนว่างก็ถ่ายอย่างเดียวเลยใช่ครับผม
ใช่ครับ
ความตื่นเต้นมันเป็นยังไงบ้างที่จะในตอนถ่ายอ่ะ
ความตื่น
ที่ซ้อมมานานว่าจะถ่าย
อืม
มันเคยตื่นเต้นแล้วมันก็หายตื่นเต้น
ใช่
แล้วก็กลับมาตื่นเต้น
กลับมาตื่นเต้นอีกรอบใช่ครับ
อันนี้พูดจริง ๆ ครับผมเออคือตอนถ่ายเงี้ยมันก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นธรรมดานะเพราะว่าสิ่งที่เราแบบว่ารอมานาน
อ่า
แล้วมันได้เริ่มทักทีอะตอนถ่ายจำได้คิวแรกคือได้เจอใครบ้างนะ
เชียร์ไม่
ได้ถ่ายหรือเปล่าได้ถ่ายหรือเปล่า
ไม่เจอเจอ
คิวแรกเราสองคนที่หอ
ไม่คิวแรกสระว่ายน้ำ
พี่ถ่ายเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
คุณจะเป็นถ่ายด้วยกันไหมหรือ
แยกเรื่องกันไหมวะเนี่ย
คิวแรกสระว่ายน้ำ
เอาเหรอ
ใช่คิวแรกสระว่ายน้ำ
อ่า
ใช่ก็ที่เจอกันหลาย ๆ คน
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ได้มาเจอพี่โอมพี่ฟุก
อ่าใช่ใช่ค่อยกลับมา
ที่ แบบว่าใช่ครับอันนั้นเป็นคิวแรกก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้น
ก็คือเรื่องเดียวกันน่ะเนอะ
เรื่องเรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกันนะ
ผู้กับโอมแบบว่าคือเราส่งต่อยังไงบ้างกับด้ายแดงมาเชือกป่านในใน part นี้เราเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
คิดกันเลย
ดีใจครับ คือเหมือนได้กลับมา reunion กันอีกครั้งแบบว่าเพื่อนๆครบทีมแล้วก็มีแบบเพื่อนๆใหม่ๆด้วย
อ่า ครับ
ผมว่าโอ้โห full team นี้เราหนักมันแน่นอนครับผม
ครับ
ใช่ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าเหมือนที่เปรมบอกคือโปรเจกต์เนี้ยแฟนคลับหลายคนคือรอติดตามมากันหลายเป็นปี
ครับ
จนในที่สุดมันได้เริ่มถ่ายทำแล้วก็ได้ on วันนี้เป็นวันแรกอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับทีมงานแล้วก็นักแสดงคนเดิมๆแล้วก็นักแสดงใหม่ ๆด้วยครับผม
คุณทำขนมอยู่ไหมครับ
ไม่ได้ทำ
ไม่แต่แต่แต่บุ๊กขาย
ว่ามีมี มีในเรื่อง
เปิดเปิดร้านกาแฟ
เปิดร้านกาแฟนะ
เออใน
แต่ว่าในเรื่องแต่ในเรื่องถามว่าอย่างอย่างน้องพามในเรื่องมันมีทำขนมใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะมีขนมมาให้แบบเพื่อนๆในแก๊งในชมรมว่ายน้ำกินบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
จริงๆเส้นเรื่องมันแบบว่าขนานกันอย่างเงี้ย เฮ้ยเรามีแบบว่าหลุดอะไรไปไหมพอแบบห่างกันไปหลาย
หรือต้องกลับไปดูใหม่ไหมว่าเพื่อความ continue
อ่า
ก็ก็มีบ้างหลังจาก
คิวแรก ๆ อาจจะเป็นคิวแรกๆครับผมที่ต้องแบบต้องรื้อฟื้นนิดนึงเพราะก็อย่างที่บอกเลยเวลามันนานมากเนาะกว่าจะได้กลับมาถ่ายทีใช่ครับผมก็ต้องทำการบ้านเยอะนิดนึง
ใช่แล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นขนานด้วยความที่แบบว่าความต่อเนื่องมันก็ต้องแบบว่าเราก็ต้องทำการบ้านแล้วก็เออเขาเรียกว่าละเอียดมากๆ พอสมควรโดยเฉพาะพี่พี่พี่นิวผู้กำกับครับเขาก็นั่งปวดหัวอยู่หน้ามอนิเตอร์ประจำทุกวันแล้วก็
ใช่
โอ้ยเราเล่น
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
คือแบบว่าพี่นิวเขาทำงานหนักมากจริงๆคือว่าเพราะว่ามันเป็นเส้นเรื่องเดียวกัน
ใช่ใช่ครับ
และเป็นไทม์ไลน์ที่ต่อกัน
ใช่อยากอยากให้ดู
มันเคยสร้างไปแล้วไง
จริง ใช่
คือเราจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เราก็ต้องแบบว่า เอ้ย ตรงนี้
ทำให้มันต่อ
ละเอียดละเอียดต้องต่อกัน
ด้ายแดงเนาะแบบดราม่าน้ำตาท่วมจอเยอะแต่เชือกป่านนี่อะไรคะเป็นแบบซีรีส์ตลกใช่ไหม
ตลกตลกครับผม ตลกจริง
เนี่ยโดน
เห็นตะโกนด่าอยู่เลย
โดนสตูดิโอวาบิซาบิหลอกทุกคนที่บอก
จริง
บันแท็กคือจริง ๆ แล้วมันเป็นซีรีส์ตลกจริงๆ
ใช่ใช่จริงๆจริง ๆ เชื่อเถอะนะ
เขาหลอกซ้อนหลอกฮะ
ใช่
แตกแน่นอนผมว่า
โอมโอม
คนต้อง continue character จากด้ายแดงมายังไงบ้าง
โอ้
โอ้ย
ต้อง
โอมโอมฟุกดีกว่าน่าจะเยอะใช่
คือคืออย่างที่เราเราถ่ายสถานที่เดิมๆนะครับเราเราได้เห็นอะไรหลายอย่าง เราก็ทำการ remind เราเอาบทเก่ามาอ่าน เรามีการแบบให้ continue ต่างๆ พี่นิวหรือแบบทุกคนคือแบบผมว่าโหมันต่อเนื่องกันหมดนะครับผมก็พยายามจะเป็นตัว character เดิมให้ให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ในเรื่องของเส้นเรื่องของตัวละครเราก็ดูด้ายแดง
อ่า
เทียบคู่ไปด้วยอะไรเงี้ยครับว่าเหตุการณ์ช่วงนี้เนี่ยในในด้ายแดงมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ใช่แต่นอกเหนือจากเราก็ยังมีบอสตันกับแซมมี่ที่เคยเล่นด้วยอันนั้นก็ต้อง
ใช่
con เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าความสัมพันธ์ของเขาอีกอะไร
เอ่อแต่ได้ข่าวสนิทกันช่วงนี้
ดูสิหน้า
เอ้ย
ไม่ con เลยนะ
หมดละหมดละ
เอองงอะไรอย่างเราสองคนอ่ะต้องขยายตัวละครอะไรเงี้ยเพราะว่าในด้ายแดงมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ขยาย
อ่าใช่ ถ้าเรื่องความ continue บุญอาจจะอาจจะไม่ได้ยากเท่าของตัวโอมฟุกเนาะเพราะแบบตอนในด้ายแดงอย่างของวินทีมเขาจะก้าวกระโดดไปนิดนึงหลายๆอย่างทั้งนิสัยตัวละคร background ตัวละครก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ใช่ผมแต่พอในเชือกป่านเราก็ต้องไปขยาย background ตัวละครนิสัยจริงๆของเขารวมถึงครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ก็ต้องทำการบ้านเยอะนิดนึงครับผม
อ่ะอย่างเปรมอะเป็นไงบ้าง ได้ตามที่พี่นิวต้องการครั้งแรกเลยไหมทั้งหุ่นเอยทั้งแก้มเอยทั้ง
อันนี้
อะไรเงี้ย
แอบผมไม่สามารถตอบได้เหมือนกัน
ต้องให้
ให้พี่นิวตอบ
คนดูเออ
ใช่ฮะเพราะว่าเรื่องภายนอก ผมเองก็ไม่รู้ว่าดีพอสำหรับพี่นิวหรือยังแต่เราก็เต็มที่ที่สุดแล้ว
แล้วระหว่างที่ถ่ายทำดีพอแล้วพี่นิวเขามีคำชมไหมดีมากว่ะ เหมือนไม่มีคำนี้หรอ
นึกก่อนมีไหมวะ มีมีมี
มีเหรอ
แบบซีนนี้ดีว่ะเอออะไรอย่างงี้มีมี
มีมีมีคำนี้ไหม
มีมีมี
คือคือเราจะเป็นเราพี่บุญจะชอบแบบว่าเดินไปพี่พี่นิว
โอเคไหม
ได้ไหมถ้าไม่ได้บอกใหม่
ได้ไหม ใช่
นะไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ไม่ต้องห่วง
อืม
คือเราก็อยากแบบว่าให้มันออกมาดีที่สุดครับ
หรือว่าเราจะแกล้งไม่ได้ยินดำน้ำแล้วก็คือเหมือนไม่ได้ยินเลย
ไม่
ไม่ครับผม
น้ำบ่อยด้วย
เดี๋ยวได้ดำเดี๋ยวได้ดำน้ำยาวครับ
อ่ะให้เราสองคนแนะนำใน part ของเราตัวละครข้างหลังเป็นยังไงบ้าง
โอเคก็อ่ะในเรื่องตัวละครเดิมๆก็มี
ครับ
อ่า
รับเชิญครับ
เออใช่แล้วก็
พามวินที
วินทีม
มอ่ะ
อันนี้ไง
อ่า
พึกมะนาว
อ่าแล้วก็จะมีใช่ตัวละครใหม่ๆก็จะมีอ่านี่น้องวิว
ตัวละครใหม่ๆ โอเค
น้องชายของเฮวิน แล้วก็เฮวานเนาะแล้วก็อ่ะ
ตุนครับ
ตุนอ่ะ
ครับ
ครับ
อ่ะอะไร
อ้าวว่านครับผม
อ่าเฮียว่านเฮียว่านพี่ชายของเฮวินครับผม อันนี้ก็แก๊งแก๊งเพื่อนๆ เอ บี ซี ใช่ครับผมสามตัวบาท อันนี้ก็น้องเบนซ์ในเรื่อง
ปรินซ์
น้องปรินซ์ใช่ครับผมก็ต้องดูรอดูเนื้อเรื่องเนาะว่าจะเกี่ยวกับอะไรบ้างจะเป็นยังไงบ้างในตัวละครใหม่ๆเนาะใช่ครับผม
มีทั้งหมด สิบสอง อี พี
สิบสอง อี พี ครับผม
สรุปบอกได้ยังว่าเป็นแนวไหน comedy ดราม่าหรือว่า
คือเอาจริงๆอ่ะมันมันมันก็อาจจะไม่ได้ comedy จ๋าหรือก็ไม่ได้ดราม่าจ๋าคือมันต้องเป็นแบบเนื้อเรื่องให้มันมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างเนาะไม่ใช่แบบ monotone เดี๋ยวมันก็อาจจะดูแบบไม่ไม่ได้มีอะไร แต่พอมันต้องมีดราม่าบ้างแทรกบ้างอะไรอย่างงี้ครับผมใช่
ก็คือได้ดูวันนี้ป่ะ
ได้ดูวันนี้ครับ
ทุกคนดูโล่งใจนะทีนี้
<laughs>
ที่นิวก็มีความสุข
โล่งใจแล้ว
spoil ได้ไหมว่าความความเผ็ดความร้อนในเรื่องนี้มันจะมีแบบ
ไม่ร้อนสิว่ายน้ำอย่างเดียวจะร้อนอะไรล่ะ
มันก็เห็นเห็นฝุ่นไงน้องคุณดู spoil หน่อย spoil หน่อยสำหรับ อี พี เนี่ยสำหรับใน part ของของเชือกป่าน
ว่ายน้ำเลยไหมอีตอนแรกอ่ะ
อ่า
ว่ายน้ำเลยครับ
ว่ายว่ายน้ำ
ว่ายน้ำเลย
ถ้าถ้าถ้าอิงจากไทม์ไลน์ของด้ายแดงเนาะก็จะเป็นซีนที่อ่าน้องทีมมาคัดตัวพอดีใช่ครับ
ใช่ครับผม
ก็เป็นซีนนั้น
ง่ายๆคือ อี พี หนึ่งของเชือกป่านประมาณครึ่งหนึ่งคือ อี พี สาม ของด้ายแดงครับ
ใช่
คือเราจะปูเนื้อเรื่องมาก่อนว่าเฮ้ยก่อนที่จะมาชมรมว่ายน้ำน้องทีตอนเริ่มเข้ามาหาลัยแรกๆครับผมใช่จะปูเนื้อเรื่องมาก่อน
ครับผม ใช่ครับ
เฮ้ยงั้นซีนนี้ก็แสดงว่าพี่วินก็ตกหลุมรักแล้วสิใช่ป่ะคะ
คือเราจะ spoil ได้หมดไหมเนี่ย แล้วก็ก็ล็อกมงไว้แล้วฮะ เราเราเล่นเราเล่นไม่ไม่คือมันก็แค่แบบฉลับฉลับกันเฉยๆใช่ครับผมก็แค่อ่ะมองเขาอาจจะมองมากกว่าคนอื่นอะไรอย่างนี้เฉยๆฮะใช่
ให้ปาก
ได้ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องเชือกป่านด้วยนะครับผมก็วันนี้ on เป็น อี พี แรกนะครับผมก็ Between Us the Series
ใช่แล้ว
ใช่ครับผมก็
on ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับแล้วก็ส่วน
ใช่ครับผม
วันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์
อืม
ส่วนเวอร์ชัน uncut เนี่ยก็สามารถดูได้ทาง ไอ ซี อี เวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านาที
ใช่ครับผมก็บอกเลยว่านักแสดงทุกคนครับผมตั้งใจทำอย่างเต็มที่มากเลยครับผมก็ฝากพวกเราด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
เอ้า
ไม่ว่า